ซีเกมส์มหกรรมกีฬาของชาวอาเซียน เพราะความสามัคคีคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จและชัยชนะ จึงเป็นที่มาและแรงบันดาลใจของคอลเลกชันกลมเกลียวเกรียงไกร ชุดแข่งขันของนักกีฬาทีมชาติไทยในซีเกมส์ครั้งที่ 27 นี้ เกลียวเชือกที่ควั่นรวมเชือกทุกเส้นเข้าด้วยกันจนเกิดความแข็งแรงเปรียบเสมือนความกลมเกลียวสามัคคีของคนในชาติไทยและรวมถึงการผนึกกำลังของประเทศในภูมิภาคอาเซียน ที่จะเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญในการก้าวสู่ความสำเร็จ ลายเกลียวเชือกที่ปรากฏอยู่บนชุดแข่งขันของนักกีฬาทีมชาติไทยจึงเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงพลังแห่งความกลมเกลียวและสามัคคี ซึ่งจะนำไปสู่ชัยชนะในทุกสนามการแข่งขันนอกเหนือจากสีของธงไตรรงค์ซึ่งเป็นสีหลักของชุดแล้วแถบสีทองยังสื่อถึงชัยชนะอันเกรียงไกรและสง่างามสมศักดิ์ศรีของทัพนักกีฬาในการไปชิงชัยในมหกรรมกีฬาครั้งนี้ และต่อจากนี้ไป คุณจะได้พบกับชุดแข่งขันของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่จะสวมใส่สู้ศึกในซีเกมส์ครั้งที่ 27 ที่ประเทศพม่าปลายปีนี้